ค่ะ พอมีค่ะ ต้องจุดด้วยนะคะ เพราะยุงเยอะมาก ฝนตกค่ะ ยุงเยอะ เห็ดไม่ได้เข้ามาหลายวัน เพราะไม่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ยุ่งกับหลาน ก็เห็นเน่ายุบไปเยอะอะค่ะ กินก็เบื่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้คือดอกมาแล้วเราไม่เก็บเขายุบลงไปนะคะ อันนี้ก็พอได้ค่ะ โอ้ อันนี้แก่แล้วไม่เอาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่ โอ้ย ตับเต่าค่ะ โอ้ นี่ยุบลงไปเยอะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่เป็น ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ ยุบหมดค่ะ นี่ก็ยุบ นี่ก็ยุบค่ะ โอ้ ยุบไปเยอะเลยค่ะ อ๋อ นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้กำลังออก ออกเรื่อยๆ นะคะ โอ้ ยุบลงไปเยอะเลย เสียดาย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้เข้ามา เพราะว่าหลานมาก็ยุ่งเก็บของเก็บอะไร ข้างในนั่นก็มีค่ะ ยุบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน นี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ออกเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกมาแล้วไม่ได้มาเก็บค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เละหมดเลย โอ้ กินเบื่อ กินเบื่อก็ไม่ค่อยสนใจ <laughs> โอ้ย มีหรือเปล่า ไม่มี เนี่ย โอ้ กินเบื่อแล้วก็ไม่สนใจจะมาเก็บ เพราะมันดอกไม่ค่อยสวยก็เลยไม่เอาไปขาย คนก็ถ้าขายก็ได้อยู่ค่ะ ขายถูกๆ แต่ไม่มีเวลาค่ะ ยุ่งกับหลานอยู่ ข้างในนู้นก็มีเห็นยุบแล้วค่ะ เข้าไปยาก นี่ค่ะ ตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้เวลาถ้าฝนตกมากๆ เยอะๆ ก็น้ำจะขังนะคะ เพราะว่าจะเป็นหลุมตรงนี้ค่ะ เสียดายยุบหมดเลย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งก็มีค่ะ อันนั้นจะเป็นเห็ดดำ ตรงนี้วันนั้นก็ได้เยอะอยู่ จะเป็นเห็ดดำค่ะ ตรงนี้นะ นี่ต้นมะกอก ต้นมะกอกต้นนี้จะเป็นต้นมะกอกเห็ดดำ นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง จะเป็นต้นมะกอกเห็ดดำนะคะ แต่อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นต้นมะกอกเห็ดเหลือง ดอกเขาร่วง ร่วงลงมาแล้วก็เน่า เน่าแล้วก็เห็ดก็จะออกนะคะ ดอกขาวๆ นี่คือดอกต้นมะกอกนะคะ ถ้าไม่จุดไฟไม่ได้ค่ะ ยุงเยอะมากเลย ไม่ได้ค่ะ วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งไม่น่าจะลงคลิปเพราะว่ารกมากเลยค่ะ สวน ไม่ใช่หรือเปล่า อ๋อ นี่ก็ใช่ นี่ นี่ นี่ก็ใช่ แอบอยู่นี่ ถ้าหาจริงก็มีอยู่ค่ะ ก็จะได้เยอะอยู่ มีหรือเปล่าแถวนี้ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่มะขาม โอ้ นี่อีกอันนึงค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ จะอยู่ตามใต้ใบไม้ ใบมะกอกนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็พอได้ค่ะ แค่นี้นะคะ วันนี้ได้ไม่เยอะ เน่าไปหมด